สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะ มาดามจันมามาอีกแล้วอุ้ยแดดขนาดมันแดดแดดคักแดดแน่เถอะเนาะมื้อนี้แหม่ไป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  สิพาไปเบิ่งหยัง สิพาไปเบิ่งบ้านเซา บ้านเซาบ่แม่นดอกค้าซื้อบ้าน ไปกันเลยค่ะ ไปไป เออต้องไปเลยค่ะ โอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่เถอะเนาะบ้านนี้ อัน เด็กน้อยอัน เด็กน้อยอัน เด็กน้อยนักเรียนนะ ยืนซื้อไอติมไหม เออ อุ้ย โอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่มื้อนี่แหมฮ้อนคักแท้เนาะมื้อนี้ อืม เบิ่งค่ะเด็กน้อยยืนซื้อไอติมเขาก็ต้องยืนห่างๆผ้าปิดจมูกก็บ่มีอดเนาะบาดนี่ เออเอาอยู่ไกลๆกันซะเอา บ่บ่ปิดผ้าปิดจมูกกันได้ล่ะแต่ละคนน่ะ บ่ปิดเลยแม่ เออเออเอา แล้วแต่ แล้วแต่ อันละสามบาท เขาขายอันละสามบาทสิพาไปเบิ่งบ้านเซาบ่อยากเมื่อเฮือนดอกมื้อนี้เพราะว่ามันบ่มีคลิปวิดีโอมาลงจักเทื่อ มื้อนี้ในเวอร์ชันลาวอีสานค่ะ อันข้านเว้าและไทยเมื่อย เมื่อยกกลิ้นไหม อืม ละ ปาดฮอนแท้ฮอนว่ามื้อนี้แหม่ โอ้ย เก้าสิบ เก้าสิบฟาเรนไฮต์ บ่เด้อ หน้าฮ้อนอีหลีตัวนี้ เอ้ย เอ้ยเลยล่ะ อุ้ยหาวนอนเด้ ปะเตอมาเร็วเถอะวะ เร็วคักเร็วแน่ ไปเฮาบัดนี้ ไปซาซา เออ ไปไปเฮา เออ มื้อนี้รถหลายเด้เนาะมื้อนี้เป็นหยังรถหลายบ่มื้อนี้ ข้อยก็ว่าหลายเด้มื้อนี้ เฮ้ยเด้อ คลินิกกะกางเต็นท์อยู่ทางพุ่น หลายอยู่เด้มื้อนี้ไปเบิ่งเฮาไปกันเฮา เออ เดี๋ยวจะต้องเลี้ยวทางนี้ สิพาอันหาบ้าน หาบ้านเอาไว้นะคะ บ่แม่นว่าซื้อแล้วซื้อเลยบ่แม่นเด้หาบ้านที่มันถูกใจเสร็จแล้ว เสร็จแล้วกลับมา คิดเบิ่งว่าสิเอาบ้านจั่งใด เออ คิดเอาผู้เดียวนี่ล่ะบ่ถามไผดอก เพราะว่า ถ้าจันมาได้ว่าปิ้งแวบแล้วนะมันก็สิได้ดีคือจั่งซื้อรถน่ะ คือคือจั่งเอาผัวคือกันล่ะ ปิ้งแวบมันจั่งได้ดี ให้มันมีอันตัวปิ้งแวบได้แม่หาหลายๆหลัง บ้านบ่แม่นน้อยๆเป็นล้านเนาะ เป็นล้านล้าน สมัยตะกี้จันมาซื้อบ้านหลังที่อยู่ซุมื้อนี่สี่ล้านห้าเด้ บ้านซุมื้อนี่แหม ผัดเดี๋ยวนี่ผัด เท่าใดบุ บ่แม่นมันดับเบิลแล้วบ่ เพราะว่า เพราะว่ามันนั่นเบิ่งแล้วมันเป็นดับเบิลเลยซุมื้อนี้ เออ ป้าสามีโบกมือใส่ แหม ไปใส่บุสามีน่ะ เมื่อกี้นี่ล่ะรถเมื่อกี้นี่ล่ะ <laughs> รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นั่นล่ะรถผัวข่อย สิให้ลูกสาวแล้ว ซื้อเทสลาให้แล้วเราอยากได้เทสลา เวลาเปิดประตูอัน เวลาเจ้าของเฒ่านั่นนะมันมัน มันบ่ต้องเปิดประตูมันกดแล้วประตูมัน มันเปิดข้างเทิงโลดบ่ต้องเปลืองสเปซบ่ต้องเปลืองป๊าดรถเบนซ์นี่ข่อยก็อยากได้ เลี้ยวออกมาเซ้ย นี่แต่แนวอยากได้อยากได้ <laughs> จันมาอยากได้เบิดทุกอย่างล่ะ หาเงินซื้อเอาแต่เนาะเงินมีบักหลายหนึ่งแหม นอนก็ฝันเห็นเงินนั่งก็ฝันเห็นเงิน มันก็เลยอัน มันก็เลยมีกำลังใจสิเฮ็ดงานต่อไปเดี๋ยวเนี่ยสิเฮ็ดหยังกะอย่า เว้าอยากได้เงินอยากได้ทอง ร้อยล้านพันล้านร้อยล้านพันล้านตัวแต่ละมือ อันถ้าปิดข่อยก็เข้าบ่ได้เด้อถ้าปิดเด้อเออบ่ปิดแหมบ่ปิด บ่ปิดบ่ปิด เฮ้ยก็สิมาเจอเขาข้างหน้าน่ะสิปิดอยู่มาข้างหลังนี่ล่ะบาดนี้ มาข้างหลังนี่ล่ะ มองเก่านั่นล่ะเพราะยันเหยียบตะปูได้บาดนี่เหยียบตะยันเหยียบตะปูแม่ เออ ไปทางใดเนาะที่มันนั่น บ้านหลังนั่นแหละแต่ว่าเป็นสองชั้นชั้นแรกข่อยขึ้นแล้วเหลือบ้านชั้นที่สอง ชั้นที่สองก็สิเป็นหยังเนาะ แต่ว่าเฒ่าแล้วก็บ่อยากสิขึ้นชั้นสองว่าซั่น อันเขาถือว่านี่ เอาสิเลี้ยวไปทางใดอีกเนาะบัด โอ้ยย่านแต่เหยียบตะปูได้บาด อืม บ้านคือจังขนมสั้นแม่แน่แต่ละเฮือนก็ได้ งามอยู่แต่ว่าข้อยบ่เอาเด้อเป็นสีสีเพราะว่าหยังฮู้บ่ สีสีเนี่ยสองเดือน อันฝนฟ้าสาดใส่แหลบด่างเบิดแม่เห็นบ่คนข้างบ้านน่ะ บ้านเป็นสีด่างบ่เอาเด้อเอาเอาบ้าน บ้านสีน้ำตาลเด้อแล้วก็บ้านสีเบจเด้อบ้านสีเบจเบจนั่น คัก เนี่ยบ้านหลังนี้แหละเดี๋ยวเขาสิเปิดให้เบิ่งอยู่ เขาสิไปเข้าไปเบิ่งอยู่ เนี่ยบ้านหลังนี้ละ มันมีหมองจอดฉันด้วยบาทมีแลนด์โรเวอร์มาเบิ่ง มือเริ่มโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปจอดข้างหน้าเขาพุ่นละ เออไปจอดข้างหน้าเขาพุ่นแล้วก็ย่างออก เดี๋ยวอันขอยสิตัดต่อให้ดอกเพราะว่าหยัง เพราะว่ามันบ่ถึงสิบนาทีแหม เดี๋ยว คนก็เขาเบิ่งจักคนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิตัดต่อให้ดอกเนาะ บอกอีกสองนาที อันเดี๋ยวข่อยสิตัดต่อดอก เนาะ อีกสองนาทีหนึงก็ได้ อันจะเบิ่งเด้ออัน อันมองนี้น่ะเป็นสนามกอล์ฟ เนี่ยมองนี้แม่นเบิดละสนามกอล์ฟเดี๋ยวข่อยให้เบิ่ง นี่นี่เป็นสนามกอล์ฟนี่มองนี่ แต่เบิ่งเลิศบ่เอาตะข่ายกั้นมันสิตีถึงประตูบ้านเขา เอาแนวปิดผ้าก่อน เอาเอาแนวปิดจมูกก่อน เออ เดี๋ยวเอานี่ดีแน่ หืมนี่แหละ มันจากสีนั่น อ๋อประตูเปิดห้องน้ำบัดนี้ ประตูเปิดมีคนเขาบ่เนาะ <laughs> ประตูเปิดห้องน้ำด้วยนั่น อย่าบอกเด้อมันหล่มลงเด้อ เออเนาะ คนเฮานี่ก็ได้ อาหาบอกให้เขาไปเบิดทุกอย่างโลด อัน ต้องแต่งตัวดีๆนะ แต่งตัวดีๆซะก่อนใส่เสื้อ ใส่เสื้อครบครันเลยมื้อนี่ อืม ให้เบิ่งข่อยใส่เสื้อแขนเดียวกัน เพราะว่าเสื้อที่ข่อยใส่นี่มันบ่งามข่อยว่ามันบ่งามข่อยผู้เดียวนี่ละ ข่อยสิใส่ทอมมี่ให้ไฟเกอร์เบิดเบิดอันนี้ตัวนะ อันนี้ก็รถข่อยกว้างกว้างข่อยนั่งผู้เดียวแม่ไม่ใหญ่เอ้ยข่อยก็มีบุญวาสนาคักแท้ข่อยล้างอย่างดีเลยได้รถข่อยนี่นะ เออพอได้นั่งรถข่อยนี่โชคดีคักข่อยล้างให้ตลอดเลย รถข่อยก็หอมคักว่าซั่น เออ เดี๋ยวให้ให้มันถึงสิบนาทีกัน บ้านเขากำลังสั่งใหม่ๆอ่อนบ้านหลังนั้นกับเขาไปแล้วเอ้าขายแล้วบ้านหลังนั้นได้ขายแล้วบ้านนี้ ได้ขายแล้ว คักว่า เดี๋ยวต่อไป ต่อไปก็สิ ลูกใหญ่ขึ้นมาต่อไปก็สิได้อยู่ซ่องเถ่าเขาแล้วค่อยอันอันจบสำนีเด้อวิดีโอนี่จบสำนีเด้อมื้อนี้เด้อ เจอกันใหม่จ้า